สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการลงทะเบียนผู้ใช้งานใหม่ในระบบ DMC นะคะ เนื่องจากในปีนี้ปีการศึกษา 2560 นี้นะคะ ทางสพฐกำหนดให้ผู้ใช้งานระบบ DMC ลงทะเบียนใหม่โดยใช้ username เป็นเลขประจำตัวประชาชนนะคะ โดยหลังจากที่เข้าลงทะเบียนผู้ใช้งานใหม่แล้ว ให้ทางโรงเรียนโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เขต ซึ่งเป็น Area Manager อนุมัติการเข้าใช้งานนะคะ User ที่ลงทะเบียนไปใหม่นั้นจะสามารถเข้าใช้งานได้หลังจากเจ้าหน้าที่เขตอนุมัติการใช้งานแล้วเท่านั้นนะคะ ค่ะ ก็เริ่มจากที่เข้าระบบ DMC ของปี 60 แล้วนะคะ ก็เข้าที่เว็บ portal นะคะ .bob ขีดกลางนะคะ obec.info/obec60 นะคะ แล้วกด enter ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วจะได้หน้าจอตรงนี้นะคะ ให้คลิกคำว่าลงทะเบียนค่ะ จะได้หน้าจอใหม่เป็นหน้าลงทะเบียนผู้ใช้งานใหม่นะคะ ก็ใช้เลขประชาชนของผู้ใช้งานคนนั้นค่ะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้จะมีคำแนะนำอยู่แล้วนะคะว่าการตั้งชื่อผู้ใช้งาน username นะคะ ให้ใส่หมายเลขบัตรประชาชนของผู้ใช้งานนะคะ ตามด้วยชื่อค่ะ แล้วก็เลขประชาชนอีกครั้งนะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่ทำงานค่ะ ตามด้วยอีเมลนะคะ ตรงนี้กลุ่มผู้ใช้งานนะคะ ในหัวข้อตรงนี้กลุ่มผู้ใช้งานให้เลือกเป็น School Manager เท่านั้นนะคะ ตามด้วยเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ เมื่อมาถึงตรงนี้นะคะ ก็คลิกเลือกที่โรงเรียน โรงเรียนจะมีดรอปดาวน์ตรงนี้เลือกได้นะคะ หรือถ้าโรงเรียนไหนเนี่ยจำรหัสโรงเรียนตัวเองได้ก็สามารถใส่เป็นพิมพ์รหัสได้เลยค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นให้เลยไม่ต้องหา หัวข้อถัดไปจะเป็นรหัสผ่านนะคะ ตรงระบบแนะนำแจ้งไว้แล้วว่าให้เป็นความยาวอย่างน้อย 8 ตัวอักษรนะคะตรงนี้ช่วงสุดท้ายก็คือยืนยันรหัสผ่านก็เหมือนกันค่ะ ใช้รหัสผ่านตัวเดียวกับที่พิมพ์ไปในช่องรหัสผ่านนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันรหัสผ่านค่ะ แล้วก็สามารถคลิกลงทะเบียนได้ค่ะ เมื่อมาถึงหน้านี้เนี่ย ตรงระบบจะแจ้งว่าเพิ่มข้อมูลการลงทะเบียนแล้วนะคะ หลังจากที่ขึ้นข้อความตรงนี้เนี่ย ทางโรงเรียนสามารถแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่เขตโดยการโทรศัพท์ หรือจะแจ้งทางไลน์นะคะ เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่เขตอนุมัติผู้ใช้งานให้นะคะ หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่เขตอนุมัติผู้ใช้งานให้แล้ว ทางโรงเรียนจึงจะเปิดใช้งานในระบบได้ค่ะ จะหมายถึงว่าจะสามารถใช้ username ที่ลงทะเบียนเข้าใช้งานได้ทันทีค่ะ ถ้าทางเจ้าหน้าที่เขตอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะคำถามข้อสงสัยนะคะ กรณีบางโรงใช้เจ้าหน้าที่ธุรการทำข้อมูล DMC ตรงนี้ เลขประชาชนไม่สามารถใช้ซ้ำกันได้แล้วนะคะ username กรณีว่าทำลงนี้แล้วลงทะเบียนลงนี้ เพราะว่ากรณี username ซ้ำเนี่ยเมื่อมีการลงทะเบียนผู้ใช้งานใหม่ ระบบจะแจ้งว่าหมายเลขประชาชนอันนี้เนี่ยได้ลงทะเบียนเอาไว้แล้วนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ธุรการที่ทำหลายโรงเรียนค่ะ เมื่อจะมีการลงทะเบียนไปอีกโรงนึงก็ต้องใช้เลขประชาชนของครู หรือเจ้าหน้าที่ท่านอื่นแทนนะคะ ก็เสร็จสิ้นการลงทะเบียนผู้ใช้งานใหม่ในระบบ DMC ค่ะ ขอบคุณค่ะ